จะทำยังไงก็ได้ให้นัทรู้สึกเขินอีกครั้งหนึ่ง
คิดว่าเท่หรือไงฮะ ฮะคิดว่าเท่เหรอ
เท่ไหมนะ
อะไร
มองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
ไปข้างบน
ไม่เอาไปก่อนเอาไปก่อน
อืมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนก็อยู่กับบอสนะครับในช่อง BNT BozzNuster นะคะ เย้ฮะทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับว่าบอสกับนัทเนี่ยคบกันมานานมากนานกี่ปีได้แล้วอะ เกือบจะหกปีแล้วครับทุกคนแล้วคือแบบบอสรู้สึกว่าช่วงนี้มันขาดอะไร เหมือนที่เคยแบบให้มาตั้งแต่แรกๆไปอะบอสทำอะไรหลายๆอย่างครับไมค์ก็แบบรู้สึกว่าเหมือนไม่คบกันนานแล้วไงอย่างเช่นแบบบอสจะทำอะไรให้นัทเขินอะไรแบบเนี้ยไมค์ก็แบบไม่รู้สึกอะไรแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแรกๆเลยที่แบบเรายังไม่ได้คบกันอะแค่จับมือแค่เนี้ยไมค์ก็รู้สึกเขินแบบจะเป็นจะตายแล้วอะมันขาดสิ่งนี้ไปอะทุกคนคือวันเนี้ยบอสจะทำยังไงก็ได้ให้นัทกลับมารู้สึกเหมือนแรกๆที่เราคบกันก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้นัทรู้สึกเขินอีกครั้งหนึ่งก็คือวันเนี้ยบอสคิดว่าบอสจะมา ทำ ทำยังไงดีทุกคนอืมมันยากทุกคนที่แบบคนคบกันมานานแล้วอ่ะจะให้รู้สึกแบบแรกๆอีกครั้งมันก็แบบยากใช่ไหมทำอย่างนี้ไหมทุกคนก็คือวันนี้แหละเออดูด้วยวันนี้บอสแต่งตัวแบบบ้านมากทุกคนคือแบบเสื้อไม่ได้รีดเสื้อแบบธรรมดาแล้วก็คือบ็อกเซอร์บางๆตัวเดียวเนี่ยอ่ะทุกคนบอสก็เลยจะทำแบบนี้ดีกว่าบอสจะอ่าน TikTok ดีกว่าที่แบบเป็นคนธรรมดาและเปลี่ยนร่างเป็นคนดูดีเออแบบเนี้ยเพราะว่านัทอะเป็นคนที่ชอบให้บอสแต่งตัวมากพอบอสแต่งตัวแบบดูเท่ๆแบบแบบใช่ไหมนัทจะแบบ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวทนไม่ไหวแล้วคือแบบอยากจะ อยากจะแบบ อืมแบบเดี๋ยวจะพาขึ้นห้องอย่างเดียวเลยอะเดี๋ยวจะพาขึ้นห้องอย่างเดียวเลยอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เฮ้ยทุกคนบอสคิดว่าตอนเนี้ยบอสแบบดูแบบเป็นปกติอยู่ใช่ไหมแบบมันยังไม่เปลี่ยนอ่ะอยากให้แบบนัดมาเจอแบบเฮ้ยทำไมแบบวันนี้ดูดีจังเออเราก็ต้องทำแบบตอนนี้ให้มันดูแบบขี้เหร่ก่อนไงเดี๋ยวเรามา ทำแบบให้ตาขำๆหน่อย เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มาเฮ้ย ขอไม่ขอไม่ขอแก้ตัวอีกรอบ เฮ้ยลืมลืม ตัวเอง ได้ยินไหมเนี่ย ลงมาหาหน่อย ยังไม่ได้นอน นอนแล้วทุกคนแต่ตอนนี้คือไม่เหมือนไม่ได้นอนอ่ะเหมือนโดนต่อยเลยเนี่ยเหมือนตาแบบช้ำมากมาช่วยเขาหน่อยเขาจะอ่าน TikTok
จะอ่านอะไรของเธอทำไมต้องทาขอบตาขนาดนั้นน่ะ
เขาจะทำไอ้นี่ไงที่เป็น challenge อ่ะที่มันแบบเปลี่ยนหน้าเคยเห็นไหมก็จากขี้เหร่ไงเพราะปกติเขาก็ไม่ค่อยขี้เหร่ป่ะเขาก็ต้องทำให้ตัวเองขี้เหร่
อืมไม่เห็นจำเป็นเลยก็เหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้าก็จริงๆจะเปลี่ยนอะไรเธอก็ได้เท่านี้แหละ
มานี่
โอ้ย
นี่เลยมานี่เลยมาช่วยดูหน่อยว่าเขาว่าทำไง
โอ้ย
เขาจะใช้เพลงเนี้ย
เพลงไหนอะไรอีก
เนี่ย ได้ไหมเพลงนี้ได้ไหม
ทำไม ได้
เนี่ยพอตัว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 มันจะเปลี่ยนแบบเป็นอีกลุคนึงไง
เพลงนี้น่ารัก อ่าก้าวดิ
ตอนแรกเขาทำยังไงดี
ตอนแรกเธอก็ทำหน้าเฉมเฉมสิ
เฉมๆทำไงอ่ะ
ก็ทำหน้าแบบไม่ต้องยิ้มทำหน้าแบบเนี้ย แล้วก็ทำเหมือนว่างนอนอ่ะก็แบบยังไม่ได้นอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเธอทำตาค้ำมาเหมือนแบบเหมือนไม่ได้นอนแต่ว่าเหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนนะ
เหมือนอะไร
เหมือนเป็นผีดิบอ่ะเคยเห็นไหม
ตาฟีดิบแล้ว
เออโอ้ยเจ็บ
อ่ะเราเริ่มเลยเหรอ เอาขอไม่ขอไม่ขอแก้ตัวก่อน
มันเมื่อกี้ทำหน้าว่างนอนแต่อันนี้เราแบบหน้าแบบเฉมเฉมสิ
เฉมเฉมทำไงอ่ะ
เฉมก็คือแบบว่าหน้าไร้อารมณ์อ่ะเข้าใจไหมโอ้ยทำไมโลกนี้น่าเบื่อจังเงี้ยอ่ะ
ไอ้ยังตลกเหรอไม่เอาไม่เอา
เอ้าทำไมอ่ะเมื่อกี้ก็ได้ออก
ไม่เอาตลกไป เอาโอเคเขาว่าได้แล้วแหละเดี๋ยวเขามาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขาขอไปแปลงร่างก่อนโอเค
อืม
เออ
เอ้า พี่มอสถ่ายอะไรเนี่ย เฮ้ย มีอะไรแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยเอาดีๆนี่คืออะไรแอบถ่ายไว้ตั้งนานเลยด้วยนะ จะมาทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเตรียมตัวให้ดีแหละ <laughs> ถ้ารู้แล้วเนี่ยพี่มอสต้องมีแผนอะไรแน่ๆเลย ขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่เห็นว่ารักกับใครแบบนั้น เว้นแค่ฉันคนเดียวได้ไหม รอว่าเธอนั้นมองใคร เมื่อเธอคิดไปไกลได้ไหม <laughs>
ทำอะไร
เอ้า
อ่ะ
เดี๋ยวแล้วเธอทำอะไรเนี่ย
ไม่อยู่แป๊บเดียวแอบเล่นเลยเหรอฮะ
ไม่ได้แอบเล่นแล้วเธอทำอะไรเนี่ยแต่งอะไรมา
แต่เมื่อกี้เป็นคนรับใช้ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นคุณชาย
เวอร์เวอร์เวอร์แล้วก่อนนี่มาเคลียร์นี้ก่อนกล้องนี้คืออะไร
ตั้งไว้เฉยจะไปสงสัยมากไป
ไม่เราคืออัดมานานมาก
เออตั้งไว้เฉยหืม หืม
ไปเถอะไปแล้วฉีดน้ำหงน้ำหอมมาทำไมเนี่ยฮะ
ปกติไม่ค่อยได้แต่งตัวไงโควิดเนี่ยก็ขอจัดเต็มวันนี้วันหนึ่ง
ก็ใช่ไงแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแล้วจะ
อืมก็ ถ่าย TikTok ไป
เวอร์มากลงทุนไปปะเนี่ยฮะ
ก็นิดนึงเออ
ลงทุนอีกแล้วนะ
เอาทุกคนก็ต้องลงทุนป่ะฮะถ่ายคลิปเมื่อกี้แล้วลุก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 
อ่ะ โอ้ยจัดเต็มเซิร์ฟเวอร์เลยเนี่ย อ่ะก็รีบอ่านต่อให้เสร็จเร็วๆไม่มีไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรไม่รู้จะเต้นอะไร
อะไรเมื่อกี้อะไรเนี่ยขอดูหน่อย ไหนได้ไงอ่ะ เอ้ย
ไม่รู้เต้นอะไรไม่รู้จะอ่านอะไร
โอ้พี่ นี่คืออะไรอ่ะ
ก็เห็นเธอลงมาพอดี
เมื่อกี้หาวหาว หาวหาวต่อนะ
อืมแต่แต่แต่บางอันเธอหาข้างข้างฝั่งนี้นี่อะไรเงี้ย
มือมือข้างนี้ข้างไหน ข้างนี้แน่ ยังไม่ดูดีเลยอ่ะไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเลย
เวอร์ไปแล้วเนี่ย
มือไม่ต้องมาอยู่
อะไรมือไม่ได้อะไรเขาแค่พักแขน
ทำไม มือไม่ต้องมาอยู่ให้เขารู้ว่าคืนนี้อยู่คนเดียว
เธอ
เฮ้ยทีลืมลืม
อ่าเร็วๆอืม
ออกไปก่อน เฮ้ย
อะไร
ตัว
อะไร
เข้ากล้องมาทำไม
ก็อยากขายด้วยอ่ะ
ไม่เอาแล้วเธอเขา
เดี๋ยวคน
เขาขอคนเดียวในคลิปนี้
เดี๋ยวคนอื่นเข้าใจผิดหมด
ก็จะเห็นว่า
ว่าเธอไม่มีใครไม่มีเจ้าของ
เออรู้ว่ามีเจ้าของอยู่แล้วแต่คลิปนี้ขอคนเดียวก่อนโอเคโอเค
ไม่เอา
ออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่เอา เธอ ไม่เห็นหล่อเลย
เออ
คิดว่าเท่หรือไงฮะ ฮะคิดว่าเท่เหรอ
เท่ไหมล่ะ
ไม่
เพราะเขามันทำไงก็เธอก็ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกอะไรคืออะไร
เปล่าไม่มีอะไรอ่ะขอ
ทำไมต้องยืนด้วยเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก
อะไร
อะไร
แล้วเด้งไปมาทำไมเด้อ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แล้วจะเด้งมา เออไม่เอานะให้เขาดูได้คนเดียว
เธอมาอันนี้ดีกว่า
อันไหนกัน
จ้องตากันใครที่รู้สึกว่าเขินก่อนคนนั้นแพ้เอาไหม
วันเดียววันเดียวเคยทำเหรอ
ใช่แต่อันนี้อัดลง
จำได้เหรอ
TikTok
อ่าอ่าอ่า
โอเคไหม
ก็ได้แล้วแพ้แล้วโดนอะไร
แพ้ก็โดนหอมแก้ม
ให้โดนหนังแก้ม
พอไหม
ไม่พอ
แต่โดนอะไร
แล้วแต่คนชนะดิ
อืมได้ มา
โอ้ยยังไงเขาก็ไม่เขินเธออยู่แล้ว
เริ่มนะ เอาหลับตาคู่กันก่อนหนึ่ง สอง สาม ยังไม่ถึงไหนเลย
ก็เธอมางงงี้งงี้หน้าเขาทำไมเอ้าไม่เอาอันนี้ว่าเธอขี้โกง
โกงตรงไหนโกงตรงไหน
ก็เธอโกงไปอ่ะเธอเข้าใกล้เกิน
นี่คือข้ออ้างคนที่ขี้แพ้ อ่ะ
ไม่อีกรอบนึงเอาอีกรอบนึง
อ่ะ ให้ก็ได้ให้ก็ได้ต้องห่างขนาดไหนอะ
ห่างสองเมตรโควิด
ไปไปอยู่ตรงนู้น มา หนึ่ง สอง สาม
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใคร ที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ เพราะเท่าที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่
ก็ รู้แหละว่าใครชนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอะไร
อันเธอเกินไปเธอมาจูบด้วยอ่ะถือว่าเขาโดนทำร้าย
ไม่ทำอะไรได้เลย
แล้วเสร็จหรือยังอ่ะ
เออเสร็จ
หมายถึงว่าถ่าย
ยังเขาขอถ่ายอีกสักหลายคลิปเลยเพราะว่าเขาอุตส่าห์ไปแต่งตัวมาแล้วป่ะ
ติ๊กต็อก
ฮะ
เร็วๆหน่อยดิ
เอามาถ่ายคู่กันดีกว่ามา
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้
หนึ่งสอง สาม เฮ้ย
อืม อันนี้
เอ้ย
นี่โอ๊ย
เอ้ย
อันนี้นี่อันนี้เอา อันนี้
ไม่ทันแล้ว ให้อีกเทคหนึ่งอะ เทคสุดท้ายนะ
อืม
ห้ามนิ่งด้วยอ่ะเมื่อกี้นิ่งไปอ่ะอ่ะ เอ้ย ตัว ทำดี ตัว
ไม่เอาแล้ว
มีแต่เขาทำอยู่คนเดียวเนี่ย
เขาก็ทำอยู่แต่ว่ามันไปไม่ทันแล้วมันเร็วไป
คือตอนนี้เป็นอะไรฮะอาการหนักมาก
อืม
อ๋อออกจากตัวเขาไปได้แล้ว
ไม่
ออกจากตัวเขาไปได้แล้ว
ไม่
ดูดิทุกคนเป็นอะไรบอกก่อนดิ
อืม
เป็นอะไร
ไม่รู้ไปข้างบนดีกว่าเดี๋ยวบอก
ไปทำอะไร
เดี๋ยวบอกเดี๋ยว
บอกตรงนี้ก็ได้
อืมไปข้างบน
ไม่เอาไปก่อนเอาไปก่อน
อืมเดี๋ยวไปข้างบน
<laughs>